สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
น้ำมี
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก่อนโลกเร็ว สวัสดีค่ะ นี่นาริตะกินอะไรคะ บอก เอฟ ซี สิ กินราเมงกับหนูไหมคะ เอฟ ซี กินราเมงไหมคะนั่นไง
ที่ราเมงนะคะ
กินราเมงไหมคะพี่น้อง เฮ้ยใครมาดูแล้วคะสวัสดี เอฟ ซี ค่ะ ชดน้ำไหมชดน้ำไหมนี่นะสอนเดี๋ยวป้าไปเอาน้ำมาให้นะลูกนะ คุยกับ เอฟ ซี รอนะบอกว่าหนูกินราเมงค่ะ
กินนี่ยังแน่เพราะว่าคุยกับปวดแขนปวดขา
อืมไม่เยอะไหม
นี่ต้มยำกระดูก ควันแก้วสุดยอดได้จ้ะ อืมนั่งเบิ่งว่าจะได้ก็หาข้าวมา หาข้าวก็ดีอ่ะ
ลูกแม่กินน้ำน้องคือว่าจะมากินข้าว
อย่าง ทุ่มไหน
บ้าอยากกินยา
โอเคกินข้าวก่อนค่อยกินยาลูก กินข้าวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดท่านสวัสดีนะคะ ขอหัวใจรัวๆให้นาริตาหน่อยค่ะ เอฟ ซี ถามว่ากินอะไรคะ
ป้า
หืม
ป้าหนูอยากไลฟ์ TikTok
ป้าไม่มี TikTok ค่ะ เดี๋ยวป้าจะสมัคร TikTok อยู่ลูก ไม่ว่า TikTok ของลูกแต่อันนี้ป้ายังกินข้าวอะไรอยู่ ป้าบ่มากอันนั้น TikTok สติกเกอร์สวยโหด สวัสดีค่ะ บอก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเร็ว เอากินไหมลูกให้ป้าป้อนบอกมาป้าป้อน ให้ป้าป้อนใช่ไหม พี่น้องราเมงนะพี่น้องเนี่ย ราเมงนะคะราเมง
ป้าหนู หนูอยากอุ้ยหัวใจค่ะคุณค่ะ
พี่น้องราเมงเลยเนี่ย
ขอหัว ขอหัวใจหน่อยหนึ่ง
ขอหัวใจหน่อยค่ะ
ป้าอะไรมาสิ อุ้ย
อะไรลูกเห็นไหม
หัวใจขึ้นเลยอ่ะ อะไรนะคะพี่
ขอหัวใจให้นาริตาหน่อยนะคะ เอฟ ซี
เสร็จนะคะ
อืม
อุ้ย
ต่อแล้วค่ะต่อแล้วค่ะ ต่อแล้วค่ะลูกป้าต่อแล้ว
อีกไม่เดียว อีกไม่เดียว
อร่อยไหม สวัสดีค่ะขอหัวใจรัวๆด้วยนะคะ นาริตาชอบหัวใจค่ะ ได้อย่าเอาใส่หัวลูก อร่อยไหมลูก โอ้ยโอ้ยเอามาจานให้ตา อย่าเล่นจานอย่าเล่นจาน
ดูนี่นะครับตับ
โอ้ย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 จะเขียบหล่นจะเขียบหล่น
จะไปซีบีซีบินกับเรื่อง ไปจะฟีจะบ๊อบที่โชว์ดีที่เรียนเรียนนะครับแจ้ง
กีฬาสีอะไรแต่วันไหนนะ
บอลีบอลีเราก็ขับจะแห้ง นะนะไม่อาจแน่แบบแบบ เฮ้ยจะดีจะเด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  today เงี้ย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 วันทู อ่ะ
ชวนเอฟ
อืม
ซี กินราเมงสิ กินราเมงค่ะ ซื้อแต่เมื่อคืนผมพี่น้องนี่ตาเราแต่หาโมงแรง ก็เลยเอาใส่ตู้เย็นไว้มาเช้าก็เลยเอามาเวฟให้ รับแต่หาโมงแรงกักแต่ว่าตื่นกินนมขึ้นกินนมเบิดสิบกล่อง นาริตะ โอ้ฮะ
ไม่ได้กินเขา
<laughs> กินนมเบิดสิบกล่อง
ป้าพูดไม่เพราะ
ค่ะลูกขอโทษค่ะกว่าจะได้ดูป้าไลฟ์สดแมนพี่น้องบ่ค่อยได้ไลฟ์สดสวัสดีค่ะคุณเบนจามิน บ่ค่อยได้ไลฟ์สดจานค่าอยากยังล่ะ
น้ำลายนะ
โอ้
ค่าหอนค่าหอนเอา พอดีว่าหันนี่ตากับเป็นไข่พี่น้องตอนนี้น้องน้องหายแล้วนะคะแม่ตอนนี้กับกับว่ามีไข่แล้วจ้ะ ช่วงตอนนี้ไม่มีไข่แล้วแต่ยังมี
อยากเห็นป้าด้วยอ่ะ
โอเคอะกินก่อนป้าไปนั่งข้างๆอืมอืมอืม
อยากเห็น ใครๆก็อยากเห็นป้านั่นแหละป้าอ้วน
เออเหรอ พี่ตาว่าใครๆก็
เออใช่
อืมนั่งด้วยนะ
อีอย่างนี้เดี๋ยวข่าวป้า
นี่สวัสดีค่ะ มากันแบบหน้าสดเลยนะคะเพราะว่ากล้องไม่มีฟิลเตอร์เลยค่ะแป้งก็ไม่ได้ทานะคะเอฟ
โอ้แซ่บๆเด้อพี่ตา
ซี เรามากล้องสดกันนะคะ อาเกียวยังไม่ตื่นค่ะอันเกียวนอนก็ไปแอนพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เราแยกห้องกันนอนแล้วนะคะเพราะว่าในตาเป็นไข่ก็เลยแยกห้องนอนพี่น้อง เกียวนอนกับป้าแอน
แม่ คนเศร้าเลย ลูกเปิดเป็นน้อย ไฟไหม้
อุ้ยหัวใจสีแดงมาแล้วลูก
ไฟไหม้
โอ้โห
หัวใจเลยรัวเลยเหรออุ้ยหัวใจมันจะพู
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
อุ้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
อุ้ย
อุ้ยมีตัวหมีด้วยเหรอ
เขาบอกว่ากดไลค์กดไลค์
กดไลค์กดไลค์ให้นาริตาด้วยนะคะเอฟ
อุ้ยใครใครใคร
ซี เอฟ ซี ส่งมาให้ลูก
ใครใคร ใครอยากได้เบ ใครใครอยากได้เบบี้ทีนาริตะร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เดินได้เป็นหุ่นยนต์นะคะ ต้องตามอีโมจิสีชมพูกับสีเขียว เป็น เป็นให้ ให้ไลฟ์สดเป็นร้อยสิบเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาปากที่ห่อนเถอะลูกเปิดแอร์ก่อนอาปากอาปาก
ก็บ่อยากเป็น
เดี๋ยวเปิดแอร์ก่อนนะ เปิดแอร์ก่อนนะ
เขาคิดว่าต้มหมู แล้วก็สั่งเขามาให้ให้ ในในตอนนั้นละ มันต้มเขากินกับแก้วเลยได้ล่ะ ต้มก็ต้องหอมมาเขากินกับแก้ว
ไหน เอฟ ซี ว่าอะไรคะ สวัสดีค่ะ
ไม่รู้อ่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้นาริตาหน่อยนะคะ มาเอาความให้ป้าป้าจะป้อน
คือไหวเลย
อุ้ย เสียงเสียงดังครับขาลูก
ป้า
โอ้ ขอบคุณค่ะ หัวใจสีแดงแดง
สีเขียว
ช่องอะไรนะ ช่อง ช่องนาริตาวัยรุ่นเหรอ อะไรนะ ช่องนาริตาสาวโสดเหรอ
เขา ตาต่อไปลูกสาวโสด
อ๋อเหรอ อุ้ย ทำไมมีช่องนาริตาวัยรุ่นสาวโสดด้วยเหรอ อุ้ย นาริตาอะไร อย่าทำอย่างนั้นลูก นั่นไงน้องเกียวมาแล้ว เอาสั่งออก สั่ง ครับผม มาแล้วเหรอลูก
ตักกินลำเมงครับ
เกียวกินราเมงกับตะมา บอก
ยังตื่นลูกเก้าโมงแล้วตื่น เออ จนได้ปลุกเอาเนี่ย เออ
ป้าแอนเอาเอาถั่วมาแบ่งให้โตเกียวนะ สดในตาไลฟ์สดกินราเมงให้ เอฟ ซี ดูนะเนี่ย
เลยเวลาเรียนเหรอไปซื้อมาให้ไงลูกยังยาหลานก็กิน
โอ้ย อัน
ไอ้ก้อยว่ามันก็อันเดียวกันตัวว่าซะ
บ่เตือน บ่เตือนแต่ว่าอันนอนกินนมบ่เตือน กินนมบ่สิบกล่องมาเพื่อนนะ
เลยเลยเก่งมากค่ะ
กินนมแล้วก็แป้นแพมเพิร์สสามเทื่อ หล่นว่าสันเนี่ย อะไรลูก สั่งมูก เกียวไม่มีมูกครับ เกียวไม่มีมูกครับ มีแต่ของพี่ตาเอาลูกอ่ะ อ้าปากค่ะ
ครับครับครับ
ป้าไลฟ์สดอยู่ลูกไม่ได้เล่นสามครับ ป้าไลฟ์สดกับ เอฟ ซี มาดูสินี่นี่ เอฟ ซี นี่ มามาดู ป้าไลฟ์สดนะนี่มานี่มานี่มาดูก่อน มาดูก่อนนะ
น้องสาวมันนั่น
นี่สวัสดีครับ เอฟ ซี เสียมาแล้วนะ
เสียหุ่นยนต์มาแล้วครับแต่หุ่นยนต์มาแล้วครับแต่หุ่นยนต์มาแล้ว
เสียคุณ เออกินมาทันกินมาทันมา
กินไหมลูก
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแอนป้อน
โอ๊ยป้าเอง
เอา sorry sorry เอฟ ซี sorry ค่ะ
โอ้โหโอ้โหสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีครับก่อนยกมือขึ้นสวัสดีครับ
Sorry บวช นอนดีหลายบอกละ
น้ำน้ำ
อ๋ออันนี้น้ำพี่ลูกเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้องให้ครับ
เดี๋ยว อันกินด้วยกันไม่ได้ลูกพี่เป็นให้ลูก
น้ำไม่น้ำไม่
เดี๋ยวกินไหม
น้ำไม่น้ำไม่
ฮะโอ้ไม่กินเหรอกินไหมเนี่ย
ว่าพี่ว่าสั่น
ไม่กิน
เราเป็นหมา
ราเมงนะ
ไหมนี่นี่นี่มีมีมีหมูมีอะไรกินไหม
กินไหมเกียว
กินไหมครับกินไหมของโปรดปะเลยนะเนี่ย น้ำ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 
ชอบไหมลูก
โอ้พอจะกินน้ำไปอัน
น้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแอนก่อนกินไปด้วยกินไม่ได้ลูกกินกินคนละอัน
แล้วไปซื้อให้กินอีกเนาะ หลานชอบใช่ไหมคะ
โอ้ ยเอ้ย
อร่อยวะท่าน
อร่อยไหม
ท่านได้กินอยู่กับสี่ร้อยเจ้านั่น
หนูชอบแบบนี้ใช่ไหมคะ แม่ซื้อมาให้อีกเนาะ
แต่เมื่อกี้ป้าเอาผักให้หนูคืนเลย
เออเก่งมากค่ะลูก
ใช่ค่ะมันเป็นสาหร่ายค่ะลูกมันไม่ใช่ผักอื่นนะมันมีเป็นเป็นสาหร่ายสาหร่าย
เกี่ยวกินนี่บ่ลูก
ไม่
ฝอยเขาบอกว่ามันเป็น
ฮะ
กินนะ
สาหร่ายฝอยซึ่งมีประโยชน์
ว่าจะกินน้ำ
ซึ่งมีประโยชน์เหมือนกันค่ะมีประโยชน์เยอะด้วยโอเคไหมคะ คืนไปเลยค่ะ
อ่ะเกี่ยวชิมดู
เก่งมาก
มารู้อ่ะ
แหละ
เดี๋ยวกินน้ำ
เก่งที่สุดเลยครับผม
นะ ทำนักเขินผู้ชาย
อืม
เออไม่ค่ะ
โอ้เฮียอะไรเฮียไปยาน้ำเฮียบ่
ใจอ่ะ
น้ำเจียวมันเปิดปิดบ่เนี่ยบ่
ไหนดูไหนดู
พี่เฮีย
มันหกค่ะป้า
กินน้ำอะไรเนี่ยหกจังเลย
มันหกมันหก
มันเฮียป้ามันเฮียเหรอ เอาปะ
เนี่ยมันก็ถูกล็อกมันอยู่
กินกินนะ
โอ้ยโอ้ยโมเมน
กินนะ
เออเออเออเดี๋ยวป้าให้ป้าให้
แป๊บหนึ่งค่ะ
กินนากินนา
กินนะเปลี่ย
อาปากครับผมเอาปาก เอาปาก
เลือกที่เอาว่าเบิ่งเนี่ยเนาะ
โอ้ยเนี่ย ไม่เป็นไรลูกมันหกใส่ป้าแล้วไม่เป็นไรครับ อร่อยไหมลูก
อืมอืม
โอเค
เออจะกินน้ำ
ถูกล็อกมาแล้วลูก ครับผม
อากาศเพิ่งออกถึงเพิ่งออกตะเสาเนาะ
จัก เอาครับ เอาปนสิฮะ
อาริตาอ้าปากลูก
พี่ริตากินเยอะๆค่ะจะได้หายนะคะ จะได้หายจริงๆหาย
สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์ให้นาริตาด้วยนะคะ นาริตาวัยรุ่นสาวโสดค่ะเอออ่าอ่าเดี๋ยวป่ะ
ช่องวัยรุ่นอะไรแต่แป้งก็โสดนะ
เออตั้งตั้ง
แป้งก็วัยรุ่นสาวโสดนะ
อะ
ลิต้า
ร้านไส้ข่อยคือกินดีใช่ปะ
อื ม
ตื่นขึ้นมากก็กินเลยตัวนี้
อืม
ร้านไส้
เป็นบ่าวเป็นสาวเหรอ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอันไลฟ์สดย่ามไรคนมึงหอดพันจักเถื่อ มันปิดกัน
ปกติค่ะกสิยื้อๆเนี่ยจังหน่อยแมน
มันปิดกัน
มันปิดกัน คือเหล่ค่ะแค่
กล้องสดเนาะกล้องสดก็สวย
กระโสดโพสสวัสดีค่ะ
สวยนี่ละมากกล้องยังสิละบ่ได้มากล้อง TikTok เด้อ
เลี้ยวเลี้ยวค่ะ
เอาลูกอะ หนูจะเล่นน้ำที่ละลูก อะอาสาววัยรุ่นนาริตะวัยรุ่นสาวโสด
วัยรุ่นสาวโสด
กินด้วย
เออกินด้วยกินด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราคือวัยรุ่นสาวโสดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคไหมคะ เราคือวัยรุ่นสาวโสดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ ยว
เราคือวัยรุ่นสาวโสดค่ะสวยใส
เอาปาก โอ้ขอทิชชู่หน่อยครับป้าแอน
ค่ะก็กินเลย เลิศ
โอ้กินโชว์เอฟซีเลย
เดี๋ยวซื้อให้อีกเลยวันนี้ เดี๋ยวไป
นี่เหรอป้า
หืมเออแล้วยังเออค่ะค่ะล้างออกล้างออก โอ้ยอย่าสั่งออกลูกเดี๋ยวเอาผ่าทิชชู่มาสั่งก่อนอย่าฝ่าสั่ง เดี๋ยว เอฟ ซี จะตกใจเด้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก เพราะว่าเสียงมันได้
ไป
เสียงมันได้
อุ้ย
โนโนโน
ลิตา เอฟ ซี จะตกใจไหมลูก เอาสั่งออก
มานี่มา
เอา สั่ง สั่ง สั่งอีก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 
เอาเร็วๆเบิ่งน้องเบิ่งอย่างตั้งใจ ไหนดูสิไหนดูดิมีอีกไหมหนึ่งสองสาม โอเค
อ่ะอ่ะลูกอาปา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 ก
อ่ะปัก
อาปากให้น้องถ่ายคิวอยู่
อันนี้ขวดไม่หรอ
แมนที่ประคันไปอ่ะ เอาลูกอาปาก เดี๋ยวอาปากแต่ละปากคนเลย คิดถึงมากเลยครับสวัสดีครับผมน้องเกียวพูดเก่งแล้วแม่พี่น้องเก่งแล้วพี่น้อง เก่งแล้วค่ะ ก็ไปกินผักเลยลูก
ป้า
อะไรคะ
แม่ไหนบอกว่าไหนบอกว่าหนูหนูหนูทานอันนี้เข้าไปมันเป็นผักป้าแอน
อ่ะอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ
มันเป็นสาหร่ายค่ะลูก
อุ้ย อ่ะให้เร็ว
มันเป็นสาหร่าย
ไอ้ป้าหนูไม่เอา
เป็นสาหร่ายนะคะแข็งแรงเหมือนกันค่ะ
หนูอิ่มแล้ว
อ๋ออิ่มแล้วเหรอเอานี่ช้อนน้องเนี่ยอ่ะลูกอ่ะ
หนู
อ่ะเกียวเกียวเสียเสียเสียครับเสียอ้าปากเสีย
มาม่า
เอาอิ่มแล้วตีเอาขึ้นสิอิ่มพร้อมกัน
น้องเอื้อยอิ่มก็สิอิ่มเหมือน
เอาลูกอ่ะ
ไม่น้องไม่กินป้าน้องไม่กินน้องอิ่มแล้ว
เอา เอฟ ซี ไม่เห็นหน้านาริตะเลยอ่ะ อ่ะอ่ะเอาปาก เอาปากลูก
ไม่น้องไม่กินป้า
เอาน้องอิ่มแล้วดิ
น้องอิ่มแล้วหนูก็อิ่มป้าห่วย มากอดตักไหมมากอดตักไหมเดี๋ยว
มากอดตาไหมกอดตาไหม
เดี๋ยวตาไปติดนี่กันนะคะมา
อีหยังตาอีหยังลูกอีหยังอีหยังเกี่ยวกันหยัง
อะไรลูก
เพราะน้ำหนู <laughs> อิ่มแล้วพี่น้องอิ่มพร้อมกันคักเนาะ อะเกียวเอาไหมลูกอ่ะอีกคำ อ่ะอีกคำนึงลูก พ่อปะ บ่กินแล้วอย่าไม่เล่นน้ำพี่นะ
มา
ของพี่ลูกของพี่เล่นไม่ได้ ของพี่ครับ อันนี้ของเกียว อะ ไม่ได้อันนี้ของพี่มันจะติดไข้ครับมันกินด้วยกันไม่ได้
แกะนาฬิกานี่แกะให้หน่อย ให้ตาให้ตาไม่ให้เจียวให้ตานะครับตาจะมาปิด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  ปิดเกอร์
สติ๊กเกอร์เอาคนละแผ่นลูกมันไม่ได้แผ่น อ่ะ
ดูมันมีคนละแผ่นป้าแบ่งมาด้วยอาแบ่ง
อ่ะเกียว
สติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์อิ่มแล้วว่าสั้น
เกอร์ เกอร์ เก็บปั๊บไง
ติดอะไรครับ เอา เอาแขนมาติดแก้ม ไหนลูกขึ้นให้ เอฟ ซี ดูสิ
แก้ม
ติดแก้ม ติดจมูกไหม ติดจมูกไหม
ปาก
ติดปากเหรอ
ปาก
ติดคางติดปากไม่ได้เดี๋ยวพูดไม่ได้ติดหน้าผากไหม
มา
ติดหน้าผาก เอาลุกขึ้นให้ เอฟ ซี ดูสิ ลุกขึ้น โชว์ เอฟ ซี
โอ้
โอ้โห โอ้โห
โอ้ ติดเอาแจกค่ะแจกเลยค่ะแจกวาเลนไทน์หน่อย
รอไหมครับ ไปเอาเอาเอาเดินไปให้ตัวดูสิเดินไปให้ตัวดูเดินไปให้ตัวดู ไม่เหรอ
แกะเอา
แกะออก อุ้ย
มาติดไหม
ไม่ติดค่ะ
มันจะแห่ความรัก I love you
มามามา
I love you
เจ็บไหม ลงไหมไปลงข้างนอกปะลงข้างล่าง มันจะตกเก้าอี้ปะลูกปะ ไม่เหรอนั่งตรงนี้เหรอ นั่งตรงนี้ครับผมปาก เอฟ ซี ว่าโตเกียวหล่อจังเลยขอบคุณครับ
I love you. I love you so much.
หืม น้องบอก ติดขาเหรอ ติดแขน ติดแขน ติดขา ใครตื่นสาย เสียตื่นสายแล้วเสียนะฮะ โอ้ยหิวข้าวแล้ว แค่นี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวสิไปตลาดเสือนแนวมาอัน อันตำบอกอันให้แพ้วผ้าอะไรสด เกียวบอก เอฟ ซี ว่า กดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ช่อง ช่องใคร ช่องป้า บ๊ายบาย สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับผมสำนีก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ